ผัก มีคนถามเข้ามาเนาะจ้ะ ว่าสาวแก้วนี่เป็นคนอำเภอใดเนาะ สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับแก้วสาวกาฬสินธุ์ค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้พามากินอ่อมพวงไข่อ่อนจ้ะ นี่ มีเครื่องในมันนำจ้ะนี่ มีเครื่องใน มีอิหยังของมันแหน่บุนี่ ผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อยจ้ะ เฮ็ดเทื่อแรก ไข่แตก มาจ้ะพี่น้องกินข้าวจ้ะ ได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ ข้าวฮ้อนๆ เลยจ้ะ กินเทื่อแรกจ้ะนี่ เฮ็ดเองอีก เพราะมันบ้านเฮาเนี่ยจ้ะนี่ ใส่ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาว ผักหอม ผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละ โอ้ ผัก มันสิเป็นมันๆ คือจั่งเฮากิน คล้ายๆ กินกับไข่ไก่แหมจ้ะ ไข่เลย เครื่องในมันมีไส้ มีไส้ มีหยังหลายแนว เฮ็ดเทื่อแรกอะ ไข่แตก ไข่มันแตก เลยออกมาเป็นสีข้นๆ เนาะ ผักชีลาวจ้ะ ใส่ลูกโดดนำจ้ะ มีคนถามเข้ามาเนาะจ้ะ ว่าสาวแก้วนี่เป็นคนอำเภอใดเนาะ เป็นคนอำเภอยางตลาดจ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ตำบลโนนสูงจ้า ขอบคุณทุกคนหลายๆ จ้า ที่ติดตามเนาะ ที่ติดตามที่รับชมเนาะค่ะ อันนี้เป็นอีหยังมันเนี่ย แม่ค้าบอกก็ลืมอยู่จ้ะ แต่อันนี้ใส่อะ พวงไข่ คือจั่งกินไข่ ข้างในนี่มันสิสุกเลยบ่ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งข้างในมันเด้อจ้ะ มันสุกประมาณนี้บ่จ้ะนี่ กินเทื่อแรกจ้ะ มีแนวอยากกิน เห็นคลิปเพิ่นกินหำงัวไหมจ๊ะ อยากลองกิน อยากลองชิมดู แต่ว่ามันต้องสั่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวหาโอกาสก่อน จะกินได้บ่ซั่นเนี่ย มันก็คิดเนาะ หำวัวพะนะ ลูกโดด ผัก ตักผักมาหน่อยโพด มันแซ่บกินกับผักกันเนี่ย เลี่ยนนะกิน เป็นเลี่ยนๆ เป็น บ่รู้ว่าเขาต้มแบบนี้บ่ สุกประมาณนี้บ่ แต่เอาไว้โดนมันคือแตก ว่ากินผัก กินบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อจ้า เหลือก็บ่ได้เอาถิ่มดอกจ้า กินอีก กินเอง กิน บางคนก็ว่าเนาะค่ะ ว่าอยากได้ยอดวิว ก็ต้องกินให้มันหมด ยอดวิวก็อยากได้อยู่จ้า ฝืนเจ้าของบ่ได้ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดพอม่วนพออันนี้จ้ะ เนี่ยมันย่อยง่าย เห็นไหมจ๊ะ โอ้ย พริกลงคอแล้วบัดนี้ ผักมันแซ่บ ลูกโดด เอาละค่ะพี่น้อง อิ่มเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กินบ่หมดก็อย่าว่ากันค่ะ บ่ได้ทิ้งดอกค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวสิพัฒนาให้มันดีกว่าเก่าเนาะค่ะ ทุกคอมเมนต์นี่อ่านหมดค่ะ ติชมได้ค่ะ สิเอาไปปรับปรุงค่ะ ใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ